หวังว่าบุญกุศลในครั้งนี้องค์ปู่ทวด ขอตรงๆเด้อปู่มือไม่เชื่ออย่าลบหลู่ตอนนี้ปู่ให้แล้วตอนนี้ปู่ให้แล้ว
เอ้ย ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อโอ้ให้โชคให้ลาภ
ให้แล้วครับท่านผู้ชมครับ รู้สึกว่าลมพัดวีวีมากเลย ครับท่านผู้ชมครับตัวแรกครับปู่ให้เป็นเลข แปดครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับมื้อนี้เนาะครับเนาะผมก็ได้เดินทางครับเข้ามาหาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ มาเพื่อที่จะขอโค้งสุดท้าย กับหลวงปู่นะครับเนาะ อึ๊บนี่เนาะครับเนาะ ทางเข้าไปหาหลวงปู่ทวดครับมื้อนี้ผมมาทางทิศตะวันออกครับ เพื่อที่จะเอาโชคเอาลาภกับองค์ปู่ทวดแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ ไปฝากไปตอนท่านผู้ชมนะครับ ปาดครับบักฮุงอยู่ในวัดคือมาอ่อนโตนเอ็นเตนนะครับ หน่วยใหญ่เนาะครับเนาะปาดเดี๋ยวจะตำสมกินกับข้าวเหนียวไก่ย่างครับท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อสาธุ มื้อนี้ ผู้ขา มาหาแนวทางโชคลาภโค้งสุดท้ายก็ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลาย จงเปิดโชคเปิดลาภ สาธุสาธุ ผมก็เดินลัดมาครับพี่น้องเนาะเอาอีกเลยครับเจอผีเสื้ออีกแล้วครับพุ่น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  มาอย่างไรก็เจอแต่ผีเสื้อครับท่านผู้ชมครับ ตามมาดูกันครับท่านผู้ชมครับ ปาดครับบักกล้วยคืออ่อนโตนเอ็นเตนอยู่นะครับเนาะ อันนี้อยู่ในบริเวณวัดครับท่านผู้ชมครับไม่สามารถที่จะเอามากินได้นะครับเนาะ เดี๋ยวตายไปสิเป็นผีเปรตนะครับ เป็นความเสื่อแต่ละบุคคลนะครับเนาะ บักม่วงขึ้นมาดกไปเลยครับหอยอ่อนโตนเอ็นเตนอยู่ครับท่านผู้ชมครับ พุ่น จนจูพื้นดินนะครับเนาะ จนจุพื้นดินครับบักม่วงครับ บักม่วงเอียงนะครับเนาะอกล่องหรือว่าเขียวเสวย ผมสังเกตนะครับเนาะโมเมนต์บักม่วงให้โชคอ๋อคือยังมีตัวเลขขึ้นในบักม่วงครับท่านผู้ชมครับ ปาดหน่วยนี่บ่เพิ่นสิให้โชคไหม อะ ลองมาส่องดูครับเผื่อจะมีโชคลาภกับมะม่วงที่วัดนะครับเนาะ ปึ๊ด ขึ้นมาเป็นสามสามแล้วครับท่านผู้ชมครับ อ่ะเลขห้าขีดง่ายๆนะครับเนาะ อันนี้เป็นหนึ่ง อันนี้เป็นห้าอันนี้เป็นสามสาม หรือว่างวดนี้จะเป็นเลขเบิ้ลบ่ เอาละสาธุสาธุ ถ้าแม่นว่าสิให้โชคให้ลาภ ก็ขอให้ออกมองนี่เด้อนี่เด้อ เห็นไหมครับหรืออาจจะเป็นสามแล้วก็หนึ่งก็ห้าครับเนาะหรือจะเป็นสามหนึ่งห้า อันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณานะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะอ่ะส่องดูครับ อืมครับนี่เป็นเลขห้า อันนี้เป็นเลขศูนย์หรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับ หรือว่าจะเป็นห้าศูนย์ เอาละครับเป็นตัวใดนั่นก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณานะครับเนาะเพอตอนนี้ผมก็ยังบ่ทันหอดหลวงปู่ทวดอยู่ครับ อ่ะพุ่นละขอองค์หลวงปู่ทวดโค้งสุดท้ายค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะมองนี้นะครับเป็นพระประธานองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขนาดใหญ่มากครับท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อสาธุ องค์พระประธาน มื่อนี้ผู้ขาเขามาหาองค์หลวงปู่ทวดเพื่อที่จะหาแนวทางโค้งสุดท้ายเอาไปฝาก เอฟ ซี และก็ท่านผู้ชม ก็ขอให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงเปิดโชคเปิดลาภ เปิดทาง ให้ผู้ขาเนี่ยเด้อมื้อนี้ ครับท่านผู้ชมครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเนาะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สิ่งลี้ลับหรือว่าความอัศจรรย์ สามารถที่จะเกิดได้ทุกที่ครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ผมมีความหวังอีหลีครับโค้งสุดท้ายนะครับเนาะว่าองค์หลวงปู่ทวดครับ ต้องให้โชคให้ลาภแน่นอนครับเพราะว่าอีกบ่จักมื้อนะครับเนาะก็สิเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ เพื่อองค์ปู่ทวดอยากให้ พุทธศาสนิกชนครับเพิ่นมีโชคมีลาภสิได้มีเงินมีทองมาทำบุญ เนาะครับเนาะ ปั๊บครับพอลงมาปั๊บมีแต่ไก่ป่าครับ อย่างเลี้ยงกันสักลากสักลากครับปุ่นเป็นไก่ป่าหนุ่มนะครับเนาะเป็นไก่ป่าหนุ่ม และก็ไก่ป่าสาวเพิ่นพากันออกมาหากินครับท่านผู้ชมครับปุ่นเพิ่นตีปีกพับพับ ไก่กับคนก็สิคือๆกันนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ต้อง มีครูเป็นธรรมดาเห็นไหมครับเพิ่นขันตอบรับเขาเนาะ เอกเอกเอก งวดนี้ เข้าแน่ๆเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ นั่นคือไก่ป่าครับท่านผู้ชมครับ ป๊าดมีแต่ตัวงามๆครับ โอ้ยครับ คนทั้งไก่ป่าทั้งผีเสื้อครับเพิ่นบินหยอกล้อกันนะครับเนาะอ่า นี่นะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับเดินผ่านตรงนี้ก็สิได้พ้อศาลเก่าๆแล้วครับท่านผู้ชมครับซึ่ง ชาวบ้านเนาะนำมาทิ้งไว้ตรงนี้ครับ ซึ่งผมมีความเชื่อเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับว่าต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งสถิตอยู่ที่ศาลแห่งนี้สาธุเด้อสาธุถ้าหากว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ณที่นี้มื้อนี้ผู้ขามหาในทางโค้งสุดท้ายจากองค์ปู่ทวดก็ขอให้จงเปิดโชค เปิดลาภด้วยเถิดสาธุสาธุ ตามมาครับท่านผู้ชมครับตามมา นี่แหละครับตรงที่จุดสำคัญก็คือตรงนี้ ซึ่งตรงนี้นะครับเนาะกับเป็นศาลที่ว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุดณวัดแห่งนี้ครับ กับมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับซึ่งได้ประทับอยู่ ตรงนั้นบนมณีลูกขออนุญาตเด้อลูกบอได้มาลบหลู่และกะบอได้มารบกวนถ้าหากว่าลูกหลาน กระทำการใดๆที่ไม่เหมาะไม่ควรก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จง อโหสิกรรม ให้ผู้ข้าเด้อสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับคือขยับไปขยับมาตั้งสัตว์ครับ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นรับทราบครับขยับอีกแล้วครับยะ เอาละครับ แสดงว่ามีจริงแล้วเนาะเป็นกุมารทองสีแดงครับสาธุเด้อเปิดโชคเปิดลาภให้มื้อนี้ สังเกตนะครับเนาะ เห็นไหมครับแสดงว่าเพิ่นต้องรับรู้อีหยังจักอย่างนะครับเพิ่นต้องให้โชคให้ลาภแน่นอนครับสาธุสาธุ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะก็ให้ท่านผู้ชมนะครับใช้วิจารณญาณ ในการรับชมนะครับเนาะ ตามมาครับท่านผู้ชมครับตามมาเรื่อยๆนะครับเนาะ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับมาถึงอีกแล้วนี้ ก็เป็นอีกมุมนึงครับเป็นต้นโพเนาะ ซึ่งมองต้นโพนะครับก็ได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆครับ ตรักหักพัง สงสัยชาวบ้านนำมาถิ่มครับ ซึ่งก็ได้เห็นพระพุทธรูป นั่งอยู่บนต้นโพครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับสาธุเด้อสาธุมื้อนี้ขอให้ลูกมันหมานให้เข้าสามตัวสองตัวพร้อมทั้งวันที่หนึ่งเด้อสาธุสาธุ เป็นพระพุทธรูปครับ บ่มีหัวนะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ผู้ขามหาองค์ปู่ทวดก็ขอจง ช่วยกันรวมพลัง เกื้อกูล ให้ผู้ขาจงมีโชคมีลาภเพื่อที่จะเอาไปฝากท่านผู้ชมด้วยเถิดสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเนาะผมกะได้ถึงแล้วครับ องค์ปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ อ่ะ ตามมาด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ ครับครับเห็นบ่ครับท่านผู้ชมครับสัปเหร่อเพิ่นก็ มากวาดทำความสะอาดครับให้กับองค์หลวงปู่ทวดครับเพื่อที่จะขอโชคขอลาภครับโค้งสุดท้ายครับหวังว่าบุญกุศลในครั้งนี้องค์ปู่ทวด ขอตรงๆเด้อปู่หมู่สาธุสาธุ คุณผู้ชมครับ เป็นในสัปเหร่อ คิดว่างวดนี้ คงจะไม่พลาดเนาะ อ่า ครับคุณผู้ชม
จะเป็นตัวเลขแล้ว เลขเก้าเลขหก
มึงกล่อง
โอ้ย
เขียนไปลบทางเลย
สวยงามเลย
อ่ะสัปเหร่อหลังจากทำความสะอาดเรียบร้อยเนาะกลับมานั่งน้ำกัน มานั่งตรงนี้มาขอกับปู่ มาขอโชคขอลาภกับปู่เด้อมันนี้โค้งสุดท้ายแล้ว ครับท่านผู้ชมครับก่อนอื่นนะครับเนาะก็ต้องจุดธูป จุดเทียนบอกกล่าวปู่ครับท่านผู้ชมครับ ปู่เอ้ยปู่มื้อนี้จังไดกับโค้งสุดท้ายแล้วปู่ งวดประจำวันที่หนึ่งนะปู่นะ ซึ่งมื้อนี้ผมกับสัปเหร่อเขามาหาปู่เพื่อสิหาแนวทางโค้งสุดท้ายเอาไปฝากเอาไปตอนท่านผู้ชมนะปู่เด้อ
ครับ
ถ้าหากว่าปู่
แม่น
สิให้ตัวใดก็ตามปู่ ก็ขอให้มันตรงๆนะปู่เด้อ เพราะว่าใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้วปู่พ่อ เอฟ ซี หรือว่า คนภาคอีสานที่ไปเฮ็ดงานกรุงเทพสิได้มีค่าน้ำมูกน้ำมัน เติมรถเดินทางกลับมาบ้าน เป็นจังไดช่วงนี้เพราะว่า
ว่า
พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านเฮาตอนนี้ก็ รอท่าลูกรอท่าหลาน
แม่น
กลับมาบ้านตั้งตารอคอย
ที่ทำงานอยู่กรุงเทพฯเพิ่นบอก
แม่
เป็นดินไหว ตกใจกันนั่นสิเอาละวะ
ครับ แม่น
ลูกหลานก็อยู่ปุ่นเว้ยโอ้ย
นั่นคืออะไร
ว่าโอ้ยคือเป็นจังซี่จังหวะ
อืม
โอ้ยเหตุการณ์บ่บ่น่า บ่น่าคาดฝันเลยว่าจะเป็นจังซี่
เนี่ย จังใดก็ขออำนาจบารมีของปู่เนาะ จงดลบันดาลช่วยเหลือ อ่าประชาชนทั่วโลกละปู่เอ้ยให้เขามีความสุข เหตุการณ์ที่แผ่นดินไหวเกิดขึ้นต่อไปนี้ก็ขอให้ปู่จงแสดงปาฏิหาริย์ อย่าให้เกิดเช่นนี้อีกนะปู่เด้อสาธุสาธุ ครับผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ เอาละปู่บานลูกก็สิขอ เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งสามตัว และก็สองตัวนะปู่เด้อสาธุสาธุ ท่านผู้ชมครับ ผมก็สิขอปู่เลยนะครับเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชมครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุเพวัสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวะเยมตังชัยเตเปมังอุปลังวิทุติเกจะปุเพวัสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวะเยมตังชัยเตเปมังอุปลังวิทุติเกจะปุเพวัสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวะเยมตังชัยเตเปมังอุปลังวิทุติเกจะสาธุสาธุ สาธุสาธุ เอาละปู่เอ้ยบาด แต่เวลาอันสมควรนะปู่เด้องวดประจำวันที่หนึ่งปู่เดือนเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปู่ ถ้าหากว่าปู่สิให้งวดนี้ปู่เอ้ยปู่ จังไดปู่ กะจงไปสนบันดาลจิตปู่เจ้าหน้าที่ที่อยู่กองสลากเด้อปู่เด้อ
แม่นครับ
ให้หมุนเลขจากกองสลากปู่ ที่อยู่กรุงเทพให้มาตกอยู่ในบาทปู่ ทั้งสามตัวแล้วก็สองตัวเด้อปู่เด้อถ้าเป็นไปได้ขอรางวัลที่หนึ่งนะปู่เอ้ย ขอความเมตตาขอให้ลูกให้หลาน ให้พุทธศาสนิกชนทั่วโลก ได้เพิ่งบารมีปู่เด้อถ้าหากว่างวดนี้เขาปู่ ผู้ขาพร้อมกับ เอฟ ซี สิได้นำ
อืม
ดอกไม้ชุดบูชามาถวายปู่ ถ้าหากว่าปู่ให้ตรงๆ ปู่อยากได้หยังก็ตามลูกก็สินำมาให้ขอให้ตรงๆอย่าให้พลิกหน้าพลิกหลังหรือว่าเป็นหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดเป็นหนึ่งหกเป็นเก้าเก้าเป็นหกนะปู่เด้อสาธุสาธุ
ครับครับ
เอาละครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิให้ปู่นะครับเนาะ เสกโชคเสกลาภลงในบาททั้งสามตัว ปุเพวัสนิวาเสนะปัจจุปันหิเตนะวะเอมันตังเชเตเปมังอุปลังตุกิจปุเพวัสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวะเอมันตังเชเตเปมังอุปลังตุกิจปุเพวัสนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวะเอมันตังเชเตเปมังอุปลังตุกิจสาธุสาธุเอาละปูบาน ถ้าหากว่าปูสิให้โชคให้ลาภตัวใด ซึ่งตอนนี้เลขจากกองสลาก ก็ได้มาตกอยู่ในบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วปู่ ปู่เอ้ยปู่จำให้ดีเด้อปู่เด้องวดประจำวันที่หนึ่งเด้อปู่เด้อเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปู่ เวลา สลากกินแบ่งรัฐบาลออกสามตัวสองตัว ก็คือประมาณ สิบห้าจุดสี่สิบ นาทีเด้อปู่เด้อ จำให้แม่นบัดนี้ขันพร้อมแล้วก็ขอ ให้ปู่จงยิบโชคยิบลาภเลขจากบาทใส่มือลูกมือหลานเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ เอาละครับ
สาธุสาธุเด้อปู่เด
โค้งสุด้ท้ายครับ
อ
แนวทางจากองค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับเนาะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ตอนนี้ปู่ให้แล้วตอนนี้ปู่ให้แล้วสำหรับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวด้วยปู่เด้อ
โอ้ยขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อโอ้ให้โชคให้ลาภ
ตัวแรกครับท่านผู้ชมครับ แนวทางองค์หลวงปู่ทวดครับโค้งสุดท้ายให้แล้วครับท่านผู้ชมครับ รู้สึกว่าลมพัดวีวีมากนะแสดงว่า
ลมแห้ง
ปู่เป็นให้ สาธุ
นึกว่าหยังก็คือหล่นแต่ว่า
สาธุ ครับท่านผู้ชมครับตัวแรกครับปู่ให้เป็นเลข แปดครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขแปด
อืม
ชัดเจนนะครับเนาะเป็นเลขแปดโค้งสุดท้ายจริงๆครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุ ปู่เอ้ยปู่มาต่อไปเป็นตัวสุดท้ายสุดท้ายเลยปู่สำหรับเลขสองตัวด้วยปู่เด้อเลขสองตัว สลากกินแบ่งรัฐบาลปู่ สาธุสาธุซึ่งบาทเท่าเรียกว่าเลขลางเนาะ
อืม
เอาละปู่บาเนี่ย ขออีหลีขออีหลอละปู่เด้อสาธุสาธุ เอาละปู่ถ้าหากว่าปู่สิให้ตัวไหนก็จงยิบโชคยิบลาภปู่ ใส่มือลูกมือหลานเด้อปู่เด้อ
ครับ โอ้ย
ลูกหลานเหลนหลนสิได้นำไปฝาก
เอ้า
ฮะ
มาแล้ว
เอา มาแล้วว่ามาเนี่ยมายังไง
มาแล้ว มาจากพูนบ้านเนี่ย
ครับท่านผู้ชมครับ
อย่างเรา
ผมกำลังสิหยิบแล้วเนาะแต่ว่าปู่ให้ไปแล้วครับปู่ให้ไปแล้ว
โอ้
ซึ่งลูกล่วงลงมาเองเลยแสดงว่าปู่ ท่านหยิบลูกนี้ให้
เราให้โชคอืมท่านให้โชค
สาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับ
ท่านให้โชคแล้ว
ตัวสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลขศูนย์นะครับเนาะปู่ให้ก็คือแปดศูนย์ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะลองไปพิจารณา ถ้าหากว่าตรงใจกะ
เอาไปศูนย์
ว่ากันไปถ้าหากว่าตรงใจกะ
สุดยอด
ผ่านนะครับเนาะนี่คือแนวทาง เลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวจากองค์หลวงปู่ทวด สาธ
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่เอ้ยเอ้า
ุสาธุ ครับ ท่านผู้ชมครับ
เอา
ต่อไปนี้เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล สามตัวนะครับเนาะหรือว่าเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งปู่เอ้ยบาเนี่ย สำคัญอีหลีปู่ เป็นเลขสามตัวเด้อปู่เด้อ ปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนหิเตนะวะเอมตังเชเตเตมะอุปลังวิตุติจาปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนหิเตนะวะเอมตังเชเตเตมะอุปลังวิตุติจาปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนหิเตนะวะเอมตังเชเตเตมะอุปลังวิตุติจาสาธุสาธุสามตัวเด้อปู่เด้อเป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งเด้อปู่เด้อขอให้จงมาขอให้จงมาจงมาจงมาและก็ขอให้เข้าตรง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 สาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับตัวแรกสำหรับเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวครับเนาะ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งครับ ตัวแรกครับปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับให้นะครับท่านผู้ชมครับ
อ่าตัวไหน
อ่ะชัดเจนแล้วเนาะ
จานที่
เป็นเลขสามเป็นเลขสามเลขสามสาธุสาธุปู่
สาธุเด้อปู่สาธุเด้อปู่สาธุปู่
ต่อไปเป็นตัวที่สองเด้อปู่เด้อ ให้มันเลี่ยงกันสากลากสากลากสากลากปู่อย่าให้ซับหน้าซับหลังซับหลังซับหน้าปู่ สิให้ก็ขอให้ตรงๆเด้อปู่เด้อลูกหลานกะเงินทุนหน่อยปู่ เอาละปู่ตัวที่สองปู่ให้เลี่ยงกันสากลากตัวใด
แม่
กะจงยิบโชคยิบลาภใส่มือลูกมือหลานเด้อปู่เด้อ
สา เออโต๊ะเขาอันนี้อันนั้นโต๊ะเขาเด้อปู่เอ้ย
สาธุสาธุเอาละครับ ท่านผู้ชมครับตัวที่สองปู่ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อกี้เป็นเลขสามตัวต่อมาเป็นเลขปู่ให้ครับก็คือเลขหก
เลข
สามหก
สาม
สามหก
โอ้
สาธุสาธุเหลือแค่ตัวสุดท้ายนี่ครับท่านผู้ชมครับเหลือแค่ตัวสุดท้ายจริงๆเอาละปู่บาดนี้ขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงปู่
เออปู่
ขอให้เข้าตรงๆปู่ งวดนี้ลูกหลานเหลนหลนพุทธศาสนิกชนมีความหวังกับปู่ ขอให้ปู่จงแสดงอภินิหารให้เข้าตรงๆนะปู่เด้อสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตัวสุดท้ายจริงๆแล้วเนาะเอาละปู่ ท่านปู่สิให้ลูกให้หลานตัวใดก็ขอให้ปู่ยิบโชคยิบลาภต่อโชคต่อลาภใส่มือผู้ขาเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับตัวสุดท้ายจริงๆปู่ สาธุขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงปู่ อ่ะ
เลข
ท่านผู้ชมครับ
เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งโอ้สาม
เป็นเลขสามครับ สาม หกสาม ปู่คือให้ตัวเก่า ครับท่านผู้ชมครับ ปู่ให้อย่างนี้ก็อย่างนี้แหละครับ ถ้าตรงใจก็ว่ากันไปถ้าไม่ตรงใจก็เลื่อนผ่านเนาะ
สาธุ สาธุสาธุเด้อปู่เอ้ย
สาธุสาธุ
เราให้ตัวนี้ตัว
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ ท่านจะให้เราตัวนี้แหละ
ปูก็ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ
อืมครับ
เลข หางเดียวและเม็ดเดียวครับท่านผู้ชมครับ สรุปนะครับเนาะสำหรับวันนี้ครับ ลูกหลานได้มาเพิงบารมีปู่ขอพรขอโชคโค้งสุดท้าย อ่ะแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลขององค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับเพิ่นให้เป็นเลข สองตัวนะครับเนาะสองตัวก็คือ แปดศูนย์ครับท่านผู้ชมครับแปดศูนย์เม็ดเดียวจริงๆครับ สำหรับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวครับเนาะปู่ให้ก็คือ สาม หกสามครับ
หกสาม
สามหกสาม
ใช่ อืม
แต่ว่าบางครั้งท่านผู้ชมก็อาจจะว่าหกสามออกแล้ว หกอาจจะเป็นเลขปริศนาอาจจะกลับหัวขึ้น อาจจะเป็นสามเก้าสาม
เก้าสาม
ครับ
อืมใช่
ท่านผู้ชมครับ สรุปนะครับเนาะ สำหรับเลขสามตัวถ้าหากว่าท่านผู้ชมสิบไปตาเลยครับอาจจะเป็นสามสามหรือว่าสามเก้าเก้าสาม ส่วนสามหกหกสาม อาจจะออกไปแล้ว ถ้าหากว่าท่านผู้ชมอาจว่าอาจจะคิดว่าอาจจะกลับอีกอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณ
ใช่
ญาณของท่านผู้ชม
ครับ
สรุปครับ
นี่แหละ
แนวทางองค์ปู่ทวดวันนี้ครับ เลขสามตัวก็คือสาม หกสามครับแล้วก็สามเก้าสามนะครับเนาะ ส่วนเลขสองตัวครับผู้ให้ก็คือแปดศูนย์
เออ
แปดศูนย์และเก้าสามครับแปดศูนย์และเก้าสามถ้าหากว่าท่านผู้ชมเห็นก็ให้แคป หน้าจอไปครับ และกลับมาลุ้นกันครับว่า จริงหรือไม่จริง สำหรับงวดนี้โค้งสุดท้ายจริงๆครับท่านผู้ชมครับท้ายสุดสุดท้ายนี้ ผมก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับโดยเฉพาะ องค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับขอให้ปู่จงดลบันดาลให้พุทธศาสนิกชน เอฟ ซี ทุกท่าน จงโชคดีปู่ และก็ให้สมหวังสมปรารถนาคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองให้เงินทองไหลมาเทมาเพื่อจะได้มีเงินมีทองมาทำบุญ อยู่ที่วัดแห่งนี้ และก็จะได้มีเงินมีทองมาเยี่ยมพี่เยี่ยมน้อง ครับท่านผู้ชมครับถ่ายสุดสุดท้ายของน้องผมกับสัปเหร่อครับ และการทีมงานก็ขอกราบลาองค์หลวงปู่ทวดโค้งสุดท้ายเนาะ
เออ
และก็ขอกราบลาครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ โค้งสุดท้ายจริงๆครับโค้งสุดท้ายจริง มื้อนี้ครับ ผมก็สัปเหร่อ ขอลาไปก่อนครับเนาะ สวัสดีครับ
ครับ